งานแรกในชีวิต
งานแรกของเลิฟเป็นการประกวด แต่ว่าแบบอันนั้นมันคือตั้งแต่ม สาม ก่อนที่จะเข้าแบบ จี เอ็ม เอ็ม อีก ก็เป็นประกวดนิตยสารอันนึงที่เกี่ยวกับโฟมล้างหน้า ได้เงินรางวัลจากอันนั้นมาด้วย
ของหนูก็ประกวดเหมือนกันค่ะ ก็คือนางนพมาศตอนม ห้า ค่ะ
เงินเดือนก้อนแรกนำไปใช้อะไร
ก็แรกของเลิฟก็คืองานประกวดนิตยสารเมื่อกี้ก็ได้หมื่นหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งให้คุณพ่อคุณแม่คนละครึ่ง
ก้อนแรกของหนู ก้อนหนึ่งต้องถือว่าเยอะเหมือนกันนะ หนูจำไม่ได้ว่าตอนนั้นได้เท่าไหร่ แต่เป็นการประกวดเหมือนกันค่ะ หนูก็หนูเอาทำอะไรอะเลี้ยงข้าวซื้อของเข้าบ้านให้แม่แม่อยากได้อะไรก็ซื้อ เพราะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันสนุก ก็เลยคิดว่าเออได้เงินมาก็จับจ่ายแบ่งกันค่ะ
ความสำเร็จที่สุดในชีวิต
หรือว่าน่าจะมีพี่มิวเป็น partner แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็ให้เกียรติพวกเราเสมอค่ะ
ส่วนของตัวหนูเองนะคะ ก็คล้ายๆน้องเลิฟเลยก็คือความสำเร็จนอกจากเราจะมีกันและกันเป็น partner แล้วเรายังพากันไปได้ไกลกว่านี้ ยังมีแฟนๆ คอย support คอยเข้ามาใหม่ๆ คอยแบบให้เกียรติเราเหมือนกันเหมือนกับที่เราให้เกียรติพวกเขาแบบนี้ไปนานๆค่ะ
ใช่
มันน่ารักดี
เป้าหมายที่เหลือในปี สองพันยี่สิบห้า
ซีรีส์ on ซ้อมคอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ถ่ายเรื่องใหม่
เป้าหมายของหนูก็คือทำทุกๆงานทุกๆโอกาสที่ได้รับมาให้ดีที่สุดค่ะ
ให้กำลังใจคนทำงาน
แฮชแท็กไม่ปวดหลัง
<laughs>
สุขภาพดีตลอดปีและตลอดไปและได้โบนัส โอ้โห ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
เอาสั้นๆเอาสั้นๆแค่นั้นเองเหรอสั้นเกินอ่ะ
ไม่ปวดหลัง เอา ไม่ปวดหลังและได้โบนัสแบบงงๆตลอดไป
เหนื่อยวันนี้ภูมิใจวันหน้าค่ะ
<laughs>